ลาบเป็ดครับวันนี้เมนู นี่ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ นี่เมนูลาบเป็ดครับ เมื่อเช้านี้เมนูลาบเนื้อ ตอนเย็นเมนูลาบเป็ด อันนี้ เจียดมาเศษ 1/4 เราทำนิดกินนิดหน่อย เมนูจัดเต็มพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้จัดเต็ม เริ่มแล้ว เริ่มมีมันแล้ว มันเริ่มออกแล้ว คลิปนี้อยู่ดูยาวๆไปเลยนะครับ ครึ่งชั่วโมง 30 นาทีไปเลยนะครับ เพราะว่าลาบเป็ดมันใช้เวลานาน 10 นาทีนี่คงจะไม่เสร็จอะ น้ำมันเริ่มออกแล้ว
เอาว่าห้องเลย
ห้องมา เดี๋ยวน้ำมัน
เจียวไว้เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวน้ำมันออก น้ำมันเราใช้น้ำมันจากเป็ดนะครับ น้ำมันพืชเราไม่ใช้ น้ำมันธรรมชาตินะครับ เอาละครับ พักไปก่อน ไข่ กระเทียมครับ หอมแดง ใส่ลงไปเลย รวมกันเลย โอ้ กลิ่นหอมมาก
หอมแล้ว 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 เจียวกระเทียมไหม แห้งบ่
น้ำมันใส่
หอมจับเลย โอ้ กระเทียมเนี่ยเขาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ผักแล้วบ่ เออ โอเค ได้ไปล้างเครื่องหอมผักชีเนี่ย
เครื่องในครับ
เออ ครับ เนื้อเครื่องในใส่ไปนะ ที่ใหญ่ๆ อ้อมรวดเลยไปนะ พ่อมา
เนื้อ อย่างละนิดละหน่อย
แม่น เกลือและเชฟ ผัดเกลือหอม โอ้ เกลือเป็นหอมผักแต่ว่า มีผักหอมเปรี้ยว โอ้ เยอะเลย
เกลือเราอยู่ไหน
เกลือ
ทำไปแปดบ้าน 10 บ้านครับ ตอนนี้
เข้ามา
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะ
โอ้นั่นโปกปั๊บหล่นหล่นหล่นใกล้น้อยเลยปะเนี่ย
ฮะ
ตก บอกอันนั้นโปกให้มันเย็นไว้แล้วก็ลงใส่เลย ลูบเลยมาลูบลูบน้ำน้ำให้ดีๆ
เจ้าตัวหล่นอ่ะ
เออได้ ก็ไปเห็นรถ มันบ่มีหยังหรอกแค่เราพอแต่นั่งมันหอบเข้ากับมันก็พอแล้ว
เสร็จแล้วนะครับเนี่ยผมจะไปปรุงแล้วนะ
แม่น เออ
ต้องล้างให้เลยต้องมีคน
ผลลัพธ์นะ
เออ
เอาตัวผมใส่น้อยอ่ะ
คนใช้อะไรก็ได้เอามา
เออ เนี่ยรอนะมาเลย
พอแล้วครับ
เออเนี่ยผลนะ
เดี๋ยวมันจะไหม้
อ๋อนี่
เอา หล่นครับ
เออเดี๋ยวค่อยลด
นี่เราออกไม่เสร็จแล้ว
ถ้ามันเย็นก็ค่อยค้นเออ เออนี่ครับโอ้หนักอีก ลองคิดตัวเอ้ย
มันใจมา เดี๋ยวมาดูคนเป็ดครับ
อร่อยมากเลย
โอ้ยเห็ดไปเห็ดมาห้อนแล้วมั้ย
โอ้มันเนาะ แต่แรกหน้าเนาะยังไม่เนาะ บ่
อืม
ไม่เอามาฮ้อนตอนค่ำนะ เป็นยังไม่ได้กินเหล้าข้าวอ่ะปะนะ
น้าข้าวจวด
โอ้มีล็อกตีนยังดีพะนะทำมัน
น้าข้าวจวดคนนี้บ่
โอ้แม่นบ่เนาะตอนนี้รู้เรื่องแล้ว
เอาบ่นะหาข้าวจะพัดบ่
เออเอาแม่เอามาลด
เบียร์บ่ต้องเอาบ่
เดี๋ยวเอาแค่นี้เนี่ย
อืม
แล้วข้าวมาเสริมให้มันนอนหลับง่ายๆจังเลย
เจมูนี่อย่างวะ
ฮะ
เจมู เราปิดหรือยัง
เดี๋ยวให้อยู่แล้วแหละบอกว่าบ่ไปดอกมันเศร้ามื้อนี้นะคนกิน หอมไปถึงปากซอยเลย
ครับ
นี่นะ
โอเค แค่นี้ก่อน
โอ้ เจ๋วเลยใช่ไหม
แค่นี้ก่อน